ต้องบอกว่านี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทองคำเลยนะราคาเนี่ยกำลังพุ่งทะยานเข้าใกล้ ห้าพัน ดอลลาร์คำถามก็คือ นี่คือโอกาสครั้งใหญ่ หรือว่าจะเป็นกับดักที่นักลงทุนต้องระวังกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือแค่เดือนเดียวนะ ทองคำนี่พุ่งไปเกือบ เจ็ดร้อย เหรียญ เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่ารุนแรงมาก แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของทองคำเลย แต่ว่านะท่ามกลางราคาที่พุ่งขึ้นแรงขนาดนี้เนี่ย มันมีสัญญาณทางเทคนิคตัวหนึ่งที่กำลังเตือนภัยเราอยู่ คือการพุ่งขึ้นรอบนี้นะมันไม่ใช่แค่การทำจุดสูงสุดใหม่ธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเป็นการสร้างแท่งเทียนรายเดือนที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ทั้งในแง่ของเปอร์เซ็นต์และมูลค่าดอลลาร์ ซึ่งเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูให้ดีเลย คือต้องบอกว่าขนาดของการขึ้นในเดือนเดียวเนี่ยนะทำให้นักวิเคราะห์หลายคนงงไปตามๆกันเลย เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนจริง ๆ ในตลาดทองคำแม้ว่าระยะสั้นจะดูน่ากังวลใช่ไหม แต่ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้น มองกันยาวๆไปเลยเนี่ย ภาพมันอาจจะคนละเรื่องเลยนะ จากการวิเคราะห์นะเขามองกันว่าวัฏจักรขาขึ้นรอบใหญ่ของทองคำเนี่ย น่าจะยังไปต่อได้เรื่อยๆนะจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นู่นเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสำหรับคนถือยาวๆเนี่ยโอกาสยังเปิดกว้างอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนถึงแม้ภาพยาวจะดูดีขนาดไหน แต่ภาพระยะสั้นตรงหน้าเราเนี่ย มันมีสัญญาณอันตรายโผล่ขึ้นมาบนกราฟแล้ว เป็นรูปแบบที่นักลงทุนทุกคนต้องจับตาดูให้ดีเลย ไอ้เจ้าแท่งเทียนเขียวยักษ์ที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละในตำรา เขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะ เขาเรียกว่า Peak Bliss Candle อารมณ์ประมาณว่าแท่งเทียนแห่งความสุขอันสุดยอด ซึ่งพอได้ยินชื่อแบบนี้แล้ว ต้องระวังเลยนะ เพราะมันมักจะเป็นสัญญาณเตือนว่า จุดสูงสุดจะอยู่แค่เอื้อม มันมีกฎง่ายๆแหละที่เขาท่องกันไว้ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นแท่งเทียนใหญ่เบิ้มขนาดนี้โผล่มาบนยอดดอยนะ ให้คิดซะว่ามันคือป้ายเตือนเลยว่า ระวังทางข้างหน้าต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยหัวใจสำคัญเลยนะ สัญญาณนี้มันกำลังบอกเราว่า อย่าไล่ราคาเด็ดขาด คืออย่ากลัวตกรถแล้วกระโดดเข้าไปซื้อตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะสำหรับคนที่เทรดฟิวเจอร์สที่ใช้ leverage สูงๆเนี่ยอันตรายมากๆ เพราะแค่คืนเดียว คืนเดียวจริง ๆกำไรที่สะสมมาเป็นปีๆอาจจะหายวับไปกับตาได้เลย เอาล่ะ พอเจอสถานการณ์แบบนี้ปุ๊บ กลยุทธ์ของนักลงทุนแต่ละประเภทก็ต้องแตกต่างกันไปแล้วล่ะเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่า ว่าระหว่างสายถือยาว กับสายเทรดสั้น หรือสายซิ่งเนี่ย ใครควรจะวางแผนยังไงกันดี โอเค มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลย กลยุทธ์สำหรับคนที่เป็นสายถือยาว ถือทองคำจริง ๆ หรือว่าทองคำแท่งนั่นเองสำหรับสายถือนะแผนง่ายๆเลย มี สี่ สเต็ป แต่ต้องมีวินัยมากๆนะ หนึ่ง. อย่าไล่ราคาตอนนี้เด็ดขาด สอง. อดทนรอรอให้ราคามันย่อตัวลงมาก่อน สาม. พอราคามันลงมาถึงโซนเป้าหมาย ค่อยหาจังหวะเข้าซื้อ และ สี่. เมื่อได้ของในราคาที่ดีแล้วก็ถือยาวๆไปเลยมองเป้าปี สองพันยี่สิบแปด นู่น ทีนี้มาดูกันที่ฝั่งของนักเทรดหรือสายซิ่งกันบ้าง ที่เล่นในตลาดฟิวเจอร์นะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคนละเกมกันเลยนะ ความเสี่ยงมันสูงกว่าเยอะมาก ดังนั้นแนวทางต้องแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย ต้องแม่นยำแล้วก็ต้องระมัดระวังสุดๆ คือสำหรับสายเทรดนะต้องเอาเรื่องภาพยาวๆ ออกไปจากหัวก่อนเลยตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจัดการความเสี่ยงที่อยู่ตรงหน้า ด้วยกฎเหล็กที่ต้องทำตามแบบเป๊ะๆ ห้ามแหกกฎเด็ดขาด แปลว่าอะไร แปลว่าต้องมีจุด stop loss ที่ชัดเจนมากๆ และต้องพร้อมที่จะ cut loss ทันทีเลยนะ ถ้ามันผิดทาง คือห้ามถือลากเด็ดขาด เป้าหมายคือเก็บกำไรคำเล็กๆ อย่างมีวินัย ไม่ใช่การไล่ล่าหาแจ็คพอตก้อนโตนะ และทั้งหมดที่พูดมานี่นะ สามารถสรุปออกมาเป็นตัวเลขสำคัญสำคัญๆไม่กี่ตัว ที่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนโพยเป็นหัวใจของการวิเคราะห์ครั้งนี้เลย ตัวเลขแรกเลยนะก็คือโซน ห้าพัน ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ โซนนี้ถูกมองว่าเป็นแนวต้านสำคัญ หรืออาจจะเป็นปลายทางของขาขึ้นรอบนี้เลยก็ได้ ส่วนตัวเลขชุดที่ สอง คือ สี่พันหกร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ โซนนี้แหละคือโซนเป้าหมายที่สายถือยาวควรรอคอยอย่างอดทน เพื่อหาจังหวะเข้าซื้อตามแผน และสุดท้าย สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สำหรับสายเทรดสั้น ตัวเลขนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ มันเหมือนเป็นเส้นแบ่งเลย ถ้าหลุดเส้นนี้ลงมาเมื่อไหร่ นั่นคือสัญญาณเตือนให้ออกจากตลาดทันที ท้ายที่สุดแล้วนะ สิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่า เราจะทายถูกหรือทายผิดเป๊ะๆนะ แต่คือการที่เรามีแผน มีวินัยในการเทรด เพราะสิ่งนี้ต่างหากที่จะช่วยปกป้องเราในระยะยาวได้ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในตลาดที่เต็มไปด้วยอารมณ์แบบนี้ กลยุทธ์ของเราขับเคลื่อนด้วยวินัย หรือว่าความกลัวกันแน่ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละคือเส้นบางๆ ที่แบ่งระหว่างนักลงทุนกับนักพนัน